สถาปัตยกรรมที่งดงาม สามารถบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองในยุคนั้นๆได้ สวัสดีครับ ทั่วถิ่นแดนไทยวันนี้โบกี้จะพาคุณผู้ชมมาเยือนถิ่นเมืองเก่า อดีตราชธานีแห่งที่2ในยุคทองของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไปร่วมเรียนรู้เรื่องราวและประวัติศาสตร์กันที่จังหวัดลพบุรีกันครับ จากกรุงเทพมหานคร มุ่งไปตามถนนพหลโยธิน เส้นทางหลวงหมายเลข1ผ่านเข้าสู่อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี จากนั้นตรงไปและเลี้ยวซ้ายที่3แยกพุแค ผ่านอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าตัวเมืองลพบุรีแล้วล่ะครับ ถ้าพูดถึงลพบุรีนะครับโบกี้ก็จะนึกถึงลิงครับผมเป็นเมืองที่มีลิงอยู่เยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่มีเยอะไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือทหารครับผมก็จะมีค่ายทหารอยู่มากมายอีกเช่นกันครับอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับนั่นก็คือลพบุรีเป็นราชธานีเก่าอยู่ในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับผม เมืองลพบุรีเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และโบราณสถานมากมายครับ เมื่อมาถึงลพบุรีนะครับสิ่งที่หลายๆคนนึกถึงนั่นก็คือพระปรางสามยอดครับโบกี้ก็มีโอกาสได้เจอกับพี่แจนครับพี่แจนนี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับมาเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระปรางสามยอดครับผม
ก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของลพบุรีเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตาจังหวัดก็จะมีพระปรางสามยอดอยู่ เมื่อก่อนเนี้ยถ้าเคยทันใช้แบงค์500ก็จะมีรูปพระปรางสามยอดอยู่
อ๋อเหรอครับผม
ครับสร้างขึ้นน่าจะประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับช่วงต้นๆก็ประมาณ 900 ปีได้
ก็เกือบพันปีแล้ว
นะครับอยู่ในช่วงสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 7 ร่วมสมัยกับปราสาทบายนที่กัมพูชา
วัตถุประสงค์นี่เขาสร้างเพื่ออะไรอะครับ
ก็เหมือนกับเป็นวัดนะครับ ก็คือเป็นปราสาทสามหลัง
ปราสาทสามหลัง
ครับก็คือเป็นปราสาทคือที่อยู่ของพระเจ้าสามองค์ ก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นพระพุทธรูปนาคปกก็แทนพระพุทธเจ้าของเรา
ครับผม
องค์ทางด้านขวามือเนี่ยเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์อวโลเกศวรทางด้านซ้ายมือเป็นที่อยู่ของโพธิสัตว์ปัจจยาปริมิตรา
เป็นสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ใช่ครับ
อย่างที่เห็นนี่คือ
ช่วงสมัยนี้
หินอะไรครับ
อันนี้คือเรียกว่าศิลาแลงครับ
นี่คือหินศิลาแลง
ในคุณสมบัติของมันก็คล้ายๆกับดินนะครับ ขุดขึ้นมามันจะคล้ายๆก้อนดินน้ำมัน สามารถตัดแต่งได้ สีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันมีเหล็กผสมอยู่เยอะ
ครับผม
พอถูกออกซิเจนก็ออกซิเดชันแข็งตัว
อ๋อเราก็เลยไม่ต้องใช้ปูนฉาบไม่ต้องใช้อะไรเลย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อน
ใช่ครับ
ที่นี่คือเป็นเมืองของลิงเหรอครับ
ลพบุรีเนี่ยมีชื่อว่าเป็นเมืองของลิง เมื่อก่อนเนี้ยบริเวณนี้เป็นป่าทั้งหมดเลย แล้วที่ลิงเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเกิดการสร้างทางรถไฟสายเหนือสมัยร.5 ผ่านมาตรงนี้แล้วก็มีการตั้งศาลที่ศาลพระกาฬ แล้วต่อมาเนี่ยมีการสร้างโรงอาหารบก ลิงก็ชอบมากินอาหารที่โรงอาหาร แล้วก็ประกอบกับศาลพระกาฬเนี่ยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์คนมักเอาเครื่องเส้นน่ะมาถวาย แล้วของที่เหลือจากการเส้นเนี่ยลิงก็ชอบเอาไปกินจนกระทั่งเกิดกลายเป็นว่าลิงเนี่ยเป็นศิษย์พระกาฬ แล้วต่อมาเนี่ยสมัยจอมพลปเนี่ยได้ทำการขยายเมืองทำให้ป่าบริเวณนี้หมดเลยลิงที่เคยอยู่บริเวณนี้มันก็เลยติดเกาะไปอยู่ที่บริเวณศาลพระกาฬ
ครับ และอย่างนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยครับผมมีข้อควรระวังอะไรไหมครับ
คืออย่างแรกคืออาหาร
อาหารน่ะ
อย่าถือให้ลิงเห็นเด็ดขาด
<laughs> อย่าถือให้เขาเห็น
ไม่ว่าจะกินอิ่มอุดมสมบูรณ์ยังไงเนี่ยธรรมชาติของลิงก็เพื่อ
เขาก็จะมาแย่ง
มาเล่นน่ะมาแย่งมาเล่น
แล้วถ้าเกิดเราตั้งใจจะให้เขาได้ไหมครับให้เขาทาน
ก็พยายามอย่าให้กับมือแล้วกันโยนให้ดีกว่า
หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเห็นลิงน่ารักอะไรเงี้ยเหมือนแบบไปลูบหัวอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับเขาจะเชื่องแบบนั้นไหม
อย่าพยายามดีกว่าครับมันเสี่ยงไม่เหมือนสุนัขคือว่าระวังเรื่องพิษสุนัขบ้าบาดทะยักถ้าโดนกัดครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือต้องไปฉีดยาทันทีอะไรเงี้ยฮะ
ก็คือเรามาถ่ายรูปอย่างเดียวดีกว่าเนาะใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราไปศาลพระกาฬต่อดีกว่า
ครับ ครับ เดิมศาลพระกาฬเนี่ยก็เป็นเทวสถานนะครับก็คือเป็นปราสาทของเขมรแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ทิ้งรกร้างไป
ครับผม คือเมื่อก่อนนี้เขารูปร่างหน้าตาแบบนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าครับเมื่อก่อนบริเวณนี้เป็นศาลไม้ก็มีพระพุทธรูปเก่าพวกเทวรูปเก่าเนี่ยอยู่เต็มไปหมดอะไรเงี้ยฮะ
อืมครับ
แล้วเขาก็มาบนบานศาลกล่าวกัน
ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าด้วยความศรัทธาก็เลยสร้างขึ้น
สร้างศาลขึ้นมา
ตั้งศาลขึ้นมา
ส่วนเฉพาะพระกาฬก็เป็นเทวรูปพระบริษัทตะเวนสวนนะครับแล้วก็นำเสียงพระรูปมารวมกันแล้วก็อธิษฐานก็เป็นพระกาฬ
คำว่าพระกาฬนี่คือ
ก็คือเทพเจ้าแห่งกาลเวลา
ศาลพระกาฬเนี่ยเป็นที่เคารพสักการะของชาวลพบุรีมากครับหรือแม้แต่คนที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะครับหรือชาวต่างประเทศเองก็ยังมาไหว้เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับตัวเองครับและวันที่โบกี้ได้ไปนะครับโบกี้ก็มีโอกาสได้เห็นทหารใหม่ครับผมที่เพิ่งเข้าประจำการนะครับเขาก็มาไหว้กันครับผมเพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับตัวเองครับ
เราจะเริ่มแนะนำตัวละครให้รู้จักกันนะครับ ว่าใครคือพระเอกเข้าใจยัง เอาหยิบขึ้นมาครับมาถึงบ้านกันแล้วมาหาเหาไอ้ฟรีเห็นไหมเล่าเดี๋ยวยื่นปากไปให้จูบจะจูบปากเรียกบอกเหม็นเหลือเกิน
บริเวณโดยรอบตัวเมืองลพบุรีนะครับก็จะมีโบราณสถานเนี่ยอยู่มากมายเลยครับทำให้โบกี้เนี่ยได้รู้ว่าที่นี่น่ะมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อนครับและมีอีกที่หนึ่งที่สามารถบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือบ้านวิชาเยนครับ
คือบ้านวิชาเยนเนี่ยครับสร้างขึ้นก่อนปี 2228 เพราะว่าช่วงนั้นคือทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยส่งราชทูตมาที่ประเทศไทย
ครับผม
คือเชวาลีเยเดอชมอง ตอนนั้นเนี่ยพระนารายณ์เนี่ยได้ทรงคิดว่าน่าจะสร้างเรือนสักหลังหนึ่งเพื่อจะไปรับรองราชทูตโดยเฉพาะให้เห็นว่าทางด้านอยุธยาเนี่ยมีความเจริญอยู่ในระดับหนึ่ง เพื่อจะเป็นการต่อรองทูต
อ๋อคือเป็นบ้านเป็นเรือนรับรองของราชทูต
คณะทูตโดยเฉพาะเป็นสถาปัตยกรรมที่ปนกันระหว่างไทยกับทางด้านยุโรป พวกหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับผม
ถ้าเป็นแบบโกธิกแบบยุโรป เพื่อจะให้ทางทูตเนี่ยเห็นว่าเราก็มีอารยธรรมอยู่บ้างนะ อย่างหลังนี้ก็เป็นการสร้างบทคิดนะครับ
ครับผม
ประจำของบ้านหลังนี้
แล้วนอกจากต้อนรับราชทูตของฝรั่งเศสแล้วมีต้อนรับบุคคลสำคัญอะไรอีกไหมฮะ
หลังจากที่เชอเรชมองกลับไปก็เจ้าเชเจนก็มาดูแลบ้านหลังนี้
ครับ
ต่อมาอีก 2 ปีเดอรูแบร์เป็นคณะทูตจากฝรั่งเศสอีกคณะหนึ่งก็มาพักบ้านหลังนี้เหมือนกันพศ 2231 พระนารายณ์ก็สิ้นพระชนม์
ครับ
ก็เลิกใช้เรือนหลังนี้ไปเลย
ส่วนใหญ่นี่จะเป็นนักท่องเที่ยว
เป็นชาวต่างประเทศเข้ามาดู backpack เข้ามา แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆ คือพวกนักเรียนนักศึกษา
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะครับบ้านวิชาเยนเนี่ยจะเหลือเพียงอิฐหรือว่าโครงสร้างนะครับแต่หลังจากที่โบกี้ได้เดินสำรวจดูรอบๆนะครับก็พอจะจินตนาการได้ว่า บ้านวิชาเยนหลังนี้นะครับน่าจะใหญ่โตมากแล้วก็มีความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมมากๆเลยครับ ลพบุรีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าก็มีความน่าสนใจอีกหลายมุมเลยครับและโบกี้ก็ได้มาที่ถนนคนเดินครับถนนคนเดินนี้ชื่อว่าถนนคนเดินพระยากำจัดครับ
ทำมาประมาณไม่ต่ำกว่า 13 ปีถึง 15 ปีแล้วคำว่าพระยากำจัดนี่ก็เป็นชื่อของผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยโบราณนะฮะและถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่ยิงตรงเข้าวังนารายณ์ซึ่งเป็นโบราณสถานโดยตรง ด้านหน้าของถนนเนี่ยมันจะเป็นโบราณสถานเกี่ยวกับเป็นสถานที่ที่ปัจจุบันเป็นททท.ที่โบราณสถานเนี่ยเขาเอาไปเป็นอนุรักษ์ไว้
ที่ถนนพญากำจัดนี่นะครับช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับดูๆไปแล้วนี่บรรยากาศก็ทั่วๆไปครับเป็นตึกพาณิชย์นะครับผมขายเสื้อผ้าขายหนังสือเป็นร้านชำขายของธรรมดาครับผมที่ถนนนี้ก็ยังมีรถวิ่งสวนกันไปสวนกันมานะครับปกติ แต่เขาบอกว่าตอนบ่ายสามครับผมก็จะมีร้านค้าเริ่มมาตั้งกันแล้วจะปิดเป็นถนนคนเดินเส้นยาวทั้งเส้นเลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาถนนคนเดินแห่งนี้จะเป็นยังไงครับ คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อมี
คุณยายบุญมีเดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านหมี่
มาจากบ้านหมี่เลย
ขายปลาส้มปลาจอมน้ำพริก
และรับประทานเปล่าๆได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ได้ด้วยหรือว่า
ซื้อข้าวเหนียวมาจิ้มเลย
อันนี้คือผักหวานเก็บมาจากป่าน่ารับประทานมากเลยนะขายยังไงครับเนี่ย
ฮะกำ20
เอาอย่างละถุงเลย
จ้ะ
คุณยาย คือสมัยก่อนนี่แถวนี้เขาเป็นร้านขายอะไรทำอะไรกันล่ะครับ
ก็ตัดเสื้อผ้ากัน
ทั้งแถบนี้เลยครับทั้งถนนเส้นนี้
อา จ้ะ
ร้านของคุณป้านี่ทำมาได้กี่ปีแล้วครับ
ตาทำมาตั้งแต่อายุ17น่ะแกเปิดร้านตั้งแต่พ.ศ. 11
2511
จ้ะ
โอ้ยก็เปิดมาถึงตอนนี้
อา
40 กว่าปีแล้วเหมือนกัน
40
คนที่มาให้ตัดนี่คือจะเป็นทำงาน
ก็เป็นพวกราชการ
ซึ่งแถวนี้ก็คือจะเป็นข้าราชการกันหมด
พวกเครื่อง พวกเครื่องแบบพวกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นอาชีพเก่าแก่ของที่นี่ป่ะครับ
อืมๆๆ จ้ะๆ
ร้านนี้นี่ขายลอดช่อง
ลอดช่อง
แล้วขายอะไรครับคุณป้าเปียกปูน
ขนมเปียกปูน
ทำเองเลยเหรอครับ
ทำเองค่ะ
ทำขายมานานหรือยังครับ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วมีลูกค้าติดกันเยอะไหมครับ
ค่ะ เยอะ
อันนี้คือการคนอะไรอะครับ
โกนตัวแล้วช่องใช่
ที่เป็นสีเขียวๆ
ใช่
เราจะคนอย่างนี้ไปประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ45 นาทีถึงจะเป็นข้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะบีบจะเป็นตัว
แล้วแป้งนี่ทำจากอะไรครับ
แป้งข้าวเจ้า
แล้วที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยครับ
ใบเตยจ้ะใบเตยแท้ๆ
ใส่ใบเตยขนมลอดช่องกับขนมเปียกปูนนี่ต่างกันยังไงครับ
ถ้าเราช่องก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่เปียกปูนนี่เราล้าหมานี่เราจะใส่น้ำตาลไปเลย
เห็นแล้วอยากจะชิมดูบ้างแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมได้เลยเดี๋ยวแจกคนละถ้วยละถ้วยเลยลองชิม
หลังจากเมื่อตอนบ่ายนะครับเป็นถนนธรรมดาที่รถเขาสวนกันไปสวนกันมานะครับตกตอนเย็นแล้วนะครับมีร้านตั้งกันเต็มเลยครับกลายเป็นถนนคนเดินครับกินแล้วแบบติดใจเนี่ยแนะนำอันไหนดีครับ
ถ้าชอบแซ่บก็เป็นลุยสวน
ผมขอก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับ
ได้ครับผมแป๊บนึงครับ
ทำสดๆเลยนะครับ
ได้ครับ
โอ้โหนี่สดจริงๆนะ <laughs> วันหนึ่งนี่พี่ขายได้กี่กล่องครับ
100 กล่อง
เรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ รสชาตินะครับเข้มข้นเผ็ดถึงใจโบกี้จริงๆครับ เป็นเจ้าดั้งเดิมของที่นี่เลยป่ะครับผมตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า นี่ทำกันเองที่หลังบ้านนี่เลยหน่อไม้ต้มใบย่านางนะครับโอ้โหอันนี้คือหน่อไม้ที่เก็บมาสดๆเลย
ใช่
และนี่คือเอามาทานกับอะไรได้บ้างครับ
ทานคู่กับน้ำพริกได้เลย
น้ำพริกตาแดงนี่น่าจะเผ็ดแน่นอนเผ็ดไหมฮะ
เผ็ดรสจัดเลยค่ะ
รสจัดมากน้ำพริกตาแดงและนี่เป็นหนึ่งขนมนะครับที่เป็นขนมโบราณเหมือนกันก็คือขนมฝักบัวนะครับเริ่มจากยังไงครับอันนี้คือแป้ง
แป้ง ไข่กะทิ
แล้วก็มาทอดกับน้ำมันนี่เลย โอ้ มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้เลยเหรอครับ มีวิธีการทำด้วยก็คือเอาไม้จิ้มไว้ตรงกลาง
ค่ะไม่งั้นไม่สุกค่ะ
ให้น้ำมันมันเข้าไปเงี้ย
ค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับ <laughs> รสชาติใช้ได้ครับ นี่แหละครับแล้วโซนด้านหลังนะครับผมจะเป็นโซนของอาหารล้วนๆเลยครับผมโบกี้ก็อยากจะรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยจะมีอาหารพื้นถิ่นที่เป็นของชาวลพบุรีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน และขนมที่เป็นชื่นชอบของเด็กๆอีกหนึ่งเมนูนะครับเนี่ยครับบ้านผมเรียกว่าลูกจุยครับผมนี่หาทานได้นะครับ แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่า ลูกตุ้มนะครับผมเนี่ยก็เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับก็แล้วแต่แต่ละที่จะเรียกว่าอะไรนะครับผมอันนี้คือปลาส้มเป็นปลาพื้นถิ่น
ของลพบุรีเลยครับถ้ามาลพบุรีใช่
ของลพบุรีแท้ๆเลย วิธีการทำนี่ทำยังไงครับพี่
ขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้แล้วก็ใช่
<laughs> ควักไส้ออกแล้วเอาอะไรเอาไว้ข้างใน
ก็คือจะ
นี่นะครับ
คลุกเคล้าเกลือแล้วก็ข้าวกระเทียมอะครับแล้วก็ยัดเข้าไปในท้องใช่
ข้าวกระเทียมเอามาข้างในแล้วก็เอามาทอดแบบนี้เลยครับ
คือเราต้องหมักทิ้งไว้ประมาณ3-5 วันเป็นสินค้าโอท็อประดับ5ดาวระดับประเทศ3 ปีซ้อนนะครับ
เป็นโอท็อปของลพบุรี
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นอาหารทานเล่นอย่างหนึ่งของคนภาคกลาง
ภาคใต้ ภาคกลางจ้ะจังหวัด
ใช่ไหมครับผมก็คือเมี่ยงคำขายมานานยังครับ
ใช่อะ นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วฮะ
โอ้บอกไม่ถูกตั้งแต่ลูกสาว10 กว่าขวบแล้วเดี๋ยวนี้37แล้ว
30 กว่าปีแล้วที่ขายมาเราต้องเอาไปห่อเองซื้อ
จ้ะ อันนี้ให้เขาไปกินบ้านเลยเราหั่นไปเครื่องเสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะไปถึงเขาไปกินได้เลย
มีสรรพคุณช่วยอะไรได้บ้างฮะทานเมี่ยงคำ
มันระบายทุกอย่างนะคะมันช่วยระบายขับถ่ายจ้ะ
ช่วย ขับ ช่วยระบายขับถ่ายถ้าพูดถึงความอิ่มแล้วนะครับนอกจากอิ่มท้องแล้วเนี่ยโบกี้ก็ยังอิ่มเอมไปกับมิตรภาพที่ได้รับด้วยครับไม่ว่าจะเดินไปที่ร้านไหนนะครับทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักกันทุกร้านเลยครับ ลพบุรีนะครับนอกจากจะนึกถึงลิงและโบราณสถานแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างที่เมืองนี้มีและก็สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือดินสอพองครับ
คือหมู่บ้านนี้แหละค่ะเป็นทะเลชุบศรของตำบลทะเลชุบศรทั้งหมดทำเยอะค่ะทำเยอะมากเพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งเลยค่ะคนจะรู้จักหมู่บ้านดินสอพองใช่ไหมคะเขาสืบทอดมาภูมิใจก็อยากให้สืบต่อไปยันลูกยันหลาน
ขายยกถุงเนี่ยเขาก็เอาไปเล่นนะบางคนก็เอาไปแบ่งขาย แค่ตรงนี้ทะเลสอนนะมันมีที่เดียว ลพบุรี ดินสอพองที่อื่นไม่มีหรอก
ตั้งแต่ที่โบกี้เข้ามาที่ถนนเส้นนี้นะที่หมู่บ้านหินสองก้อนนี่นะครับจะเห็นแต่ละบ้านนี่ขายดินสอพองทั้งนั้นเลย
จ้ะ ค่ะ ชุมชนนี้จะมีการทำดินสอพองประมาณ 200 กว่าครัวเรือนตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะที่ทำมาใช่ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ รวมถึงตัวป้าน้อยด้วย
ใช่ค่ะ
ที่อื่นทำไม่ได้เหรอครับ
วัตถุดิบตัวนี้ไม่มีค่ะที่อื่นน่ะมีแต่ที่จังหวัดลพบุรี
เนี่ยดินสอพองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกดินตุ่มค่ะ
เอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างครับดินสอพอง
อันนี้จะไว้เล่นช่วงสงกรานต์อย่างเดียวค่ะ
อ๋อที่ทุกคนคุ้นเคยกันเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เป็นดินแผ่นจะส่งเข้าโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เป็นส่วนผสมของผงธูปน้ำอบไทย แป้งสมุนไพรธูปหอมพวกนี้ค่ะ จะใช้พวกนี้ทั้งหมด
โบกี้ได้ความรู้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือที่นี่เป็นแหล่งผลิตดินสอพองแหล่งใหญ่ที่สุดอยู่ที่บ้านหินสองก้อนครับและเครื่องนี้คืออะไรครับเอาไปทำอะไรฮะ
ต้องใช้แยกเนื้อดินนะคะลูก ป้าจะดูดน้ำจากบ่อเนื้อไปใส่บ่อกอง เอาเนื้อดินเข้ามาใหม่ให้ตกตะกอน วันหนึ่งป้าจะกรอง2 ครั้งเช้ากับเย็น
จะได้เนื้อดินเยอะไหมครับ
ก็ประมาณครึ่งบ่อ
เอาละครับอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วของขั้นตอนการกรองดิน
ใช่ลูก
อันนี้คือบ่อเนื้อ
ใช่ค่ะ
พอน้ำขุ่นแล้วนี่คือทิ้งไว้
ครึ่งชั่วโมงก็จะตกตะกอนแล้วลูก
ก็จะเริ่มตกตะกอนแล้วทิ้งไว้ประมาณ
ใช่ 3 วันเนื้อดินจะเต็มขึ้นมาวันนี้ลูก
เนื้อเขาละเอียดมากเลยนะครับ 3 วันแล้วได้ปริมาณเนื้อดินอย่างที่เราต้องการแล้วเราก็เอาไป
จ้ะ นำไปหยอด
แต่ถ้าเกิดเป็นดินส่งโรงงานนี่จะตากแดดกี่วันครับ
7 วันถ้าหน้าฝน15 วัน
โอ้โหก็เป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้คุณป้าได้ดีนะครับ
ก็พออยู่ได้ลูก
มีความสุขไหมฮะได้ทำอาชีพนี้
ก็มีความสุขค่ะ ที่ได้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวเนาะ
โบกี้ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากๆเลยนะครับที่ยังเห็นคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาอนุรักษ์สืบทอดการทำดินสอพองอยู่นะครับแล้วก็หวังว่าดินสอพองเนี่ยจะอยู่คู่กับจังหวัดลพบุรีตลอดไปนะครับ สาธิตวิธีสวยๆให้ผมดูก่อน ต้องอย่างนี้อ๋อต้องอย่างนี้เอาละตามผมบ้างนะครับ <laughs> นี่ นี่ <laughs> พอได้ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> เอาจริงๆ
พอได้ค่ะ
เมื่อพูดถึงดินสอพองนะครับหลายคนก็จะนึกถึงเทศกาลงานสงกรานต์ใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่นี่เนี่ยเขานำเอาไปทำอย่างอื่นและใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้นครับและที่สำคัญนะครับเอาไปทำได้อีกหนึ่งอย่างคือไปเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำไข่เค็มอีกด้วยครับ มันเป็นมายังไงครับการทำไข่เค็มดินสอพองเนี่ยครับ
ความก็ไปที่ทาง ภาคใต้ทางอำเภอไชยา ก็เห็นเขาทำไข่เค็มทางไชยาเขาจะเอาดินจอมปลวกทำ
ใช่ครับผมใช่
ทีนี้ก็ลองมานึกว่าของเรามีดินสอพองอยู่ลองเอามาทำดู ก็แรกๆก็บางทีก็เน่ามั่งเสียมั่งอะไรนั่นก็นะคะก็ลองหลายครั้งค่ะ
<laughs> พี่พิสมัยทำให้พ่อบ้านชิมก่อนไหมฮะ
ทำให้พ่อบ้านชิมก่อน
ให้สามีชิมก่อน
ค่ะค่ะ
สามีว่าไงครับ
ก็อร่อยค่ะ
โอ้ถ้าเขาตอบไม่อร่อยนี่โดนเลยนะ
โดนค่ะโดน
ใช่ไหมครับท่าน
ค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงอะครับผม
รสชาติก็คือจะไม่เค็มมากตอนแรกก็
นี่คือไข่เป็ดใช่ไหมครับ
อันนี้ไข่เป็ดค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมอุปกรณ์อันนี้มีเกลือทะเล
เกลือทะเล
แต่เขาบดแล้ว แล้วก็ดินสอพอง ส่วนผสมก็คือดิน3 โล เกลือ1 โล ก็มาผสมกันก็จะเป็นอย่างนี้
เริ่มต้นคือเนี่ยเอาไข่เป็ดเนี่ยมาชุบกับดินสอพองก่อน
ค่ะ ค่ะก็คือจุ่มแบบน้ำพอประมาณไม่ให้มันหยดติ๋งๆเกินไปก็คือได้แล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็ไปคลุกกับแกลบ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แกลบนี่คือช่วยในเรื่องอะไรอะครับผม
ค่ะ เก็บความชื้น
อ๋อใช้อุ้งมือคลึงนะครับผมนี่เราก็จะได้เรียบ
ค่ะค่ะ เนี่ยโบกี้คลึงไข่ได้แล้ว
<laughs> จะได้เรียบเสมอกันแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็บรรจุถุงแล้วก็ใส่กล่อง เรานับ3 ถึง 7 วันเป็นไข่ดาว แล้วก็22 วันเป็นไข่เค็มค่ะ
แล้วมีใครมาดูงานบ้างไหมครับ
ก็มีเยอะตามหน่วยทหารเขาออกไปเศรษฐกิจพอเพียงก็ไปสอนชาวบ้านอะไรค่ะ
คือเราออกไปสอนเขาเลยใช่ไหมครับผม
ออกไปสอนเขาเลยค่ะ
เฉพาะในลพบุรีหรือว่าไปทั่วประเทศนะครับ
ก็ไปทั่วเลยค่ะ อันนี้ก็คือไข่เค็มที่เราต้ม
นี่
เราหมักไว้22 วันแล้วก็มาต้ม แล้วก็บรรจุฉลอม
โอ้
อันนี้ทานได้เลยค่ะ ส่งค่ะ
อันนี้กี่ลูกครับ
อันนี้9 ฟองค่ะ 50 บาทค่ะ
ผม 50 บาทเอง
ค่ะ
อันนี้คือที่ต้มแล้ว
ค่ะ ตักตรงไข่แดงไข่แดงๆนะคะ มันจะไม่เค็มมาก ชิมเยอะๆ
<laughs>
ชิมให้หมดจานเลยนะคะ
ผมนั่งไปเรื่อยๆจะทานหมดแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
ไอ้ที่ผลิตตรงนี้นะครับเราจะพัฒนาแล้วก็รักษาคุณภาพนะครับมันก็เป็นความภูมิพอใจเมื่อผู้บริโภคตอบกลับมาว่าเป็นของฝากที่อร่อยแล้วก็มีความต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีความภูมิใจเพราะว่าสินค้าเราก็ เพิ่มปริมาณขึ้นรายได้เราก็เพิ่มขึ้นด้วยครับ
มาที่ลพบุรีนะครับโบกี้ได้มีโอกาสได้รู้จักกับเมนูที่อร่อยๆเพิ่มขึ้นอีก3อย่างครับบรรยากาศนี่ก็สนุกสนานมากครับเป็นกันเองมากๆพี่ๆเขาให้โบกี้ได้ช่วยทำอาหารด้วยนะครับอันนี้เป็นเมนูพื้นถิ่นหรือเปล่าครับ
เมนูพื้นถิ่นที่เราทำมาจาก
เมนูแรกนี่อะไรครับพี่พิษ
ก็คือผัดพริกขิงไข่เค็มคือ
ไข่เค็มดินสอพองเมื่อกี้
ไข่เค็มดินสอพองที่เราทำค่ะ
และเมนูที่2ล่ะครับ
เมนูที่สองก็คือปลาส้มฟักทอด เอาปลามาฟักฟักสับๆให้ละเอียดแล้วก็มาทำหมักเป็นปลาส้ม
อ๋อมาสับ ลองทำเมนูแรกเลยไหมครับพริกแกง
พริกแกงใส่ไปเลยค่ะ
ลงไปผัดก่อน
ใส่เครื่องปรุงไปหน่อย
ไข่เค็ม
ค่ะ
นี่แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ
ค่ะ ค่ะใส่ผักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ออกมันๆไหมคะ
ใช้ได้แล้วครับออกหวานแล้วครับใช่ครับ
ค่ะหวานๆมันๆใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับมันๆครับ และอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นเมนูที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดปลาส้มทอดของดีเมืองลพบุรี
ค่ะ ค่ะปลา ค่ะค่อยๆลงไม่
ทีละชิ้นเลยเหรอครับ
เห็นไหมทำได้หลายอย่างเลยกลับไปทำกับข้าวให้ภรรยาทาน
<laughs> โอ้ยไม่มีภรรยาครับ
อ๋อเหรอคะหอมยังหอมยัง
ผม คล้ายๆหมูยอเหมือนกันนะครับนี่
สุกแล้วค่ะทอดมัน
สุกแล้วนะครับนี
น่าทานไหมคะ
่ น่าทานมากเลยครับ
ค่ะ
แกงหมูดอไม้ดอง
แย่หมู
นั่นไงนึกแล้ว
อันนี้ก็ผัดพริกแกงให้มันหอมๆก่อนค่ะ
เริ่มมาแล้วครับใส่เครื่องปรุง
อันนี้ก็คือใส่เครื่องปรุงใส่หมูลงไปเลยเทเลยหอมไหมหอมไหม
เอาแล้วนะ หอมครับผม
หอมไหมอันนี้ก็ทานได้เป็น10 คนนะคะ
โหระพาโรยนะครับ
โรย โรย
ผัดพริกขิงไข่เค็มครับเมนูนี้นะครับแปลกแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นนั่นก็คือเขาใส่ไข่เค็มลงไปด้วยครับรสชาติมันหอมมันอร่อยมากๆเลยครับก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ถูกปากโบกี้มากครับ ไข่เค็มนะครับนอกจากจะเอาไปทำอาหารคาวได้แล้วนะครับก็ยังเอามาทำเป็นอาหารหวานได้ด้วยนะครับวันนี้เนี่ยพี่ๆเขาทำบัวลอยไข่หวานกันครับ
ตั้งกระทะแล้วก็
ตั้งน้ำให้เดือด
อันนี้สีม่วงก็คือดอกอัญชันใบเตยสีเขียว
สีเขียว
อันนี้ฟักทองค่ะเอาเทลงไปเลย
เทเลยนะครับแต่สีเหลืองนี่จะลอยก่อนเลยนะครับ
ค่ะ สีเหลืองมันจะเบา
ตักใส่น้ำเย็นแล้วนะครับคือน้ำร้อนเนี่ยจะลอยเพราะสุกแล้ว
ค่ะ น้ำร้อนจะลอยพอสุกแล้วถ้าเจอน้ำเย็นก็จะจม
พอเจอน้ำเย็นปุ๊บ
ค่ะเขาเรียกบัวจมเลยใส่น้ำกะทิไปก่อนแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ
แล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บ ตามลงมา
กะทิแตกมันก่อนค่อยเอาเครื่องลงถ้าไข่ที่ยังไม่เค็มมันจะแตกค่ะ
พอทำออกมาแล้วโบกี้ได้ชิมแล้วโอ้โหรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยครับ การเดินทางที่ยาวนานของเวลาทำให้ก่อเกิดคุณค่าแห่งประวัติศาสตร์ และวิถีแห่งภูมิปัญญาที่ล้ำค่า สิ่งดีๆเหล่านี้จะคงอยู่ต่อไปคือเราทุกคนต้องช่วยกันสืบสานส่งต่ออนุรักษ์ แล้วเราจะมีเมืองที่น่ารัก ไว้ให้เราหลงรัก ดังเช่นเมืองนี้ไงครับ ลพบุรี สวัสดีครับ